มาค่ะทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกัน หลังจากไปพรวนดินไว้เตรียมดินไว้จะปลูกผัก เมื่อยมื้อนี้ขอกินข้าวเที่ยงก่อน ขออนุญาตนั่งพื้นนะคะ และใส่มือจกนำเพื่อบางคนบ่ถูกใจ <laughs> กินข้าวเหนียวมันต้องจกค่ะ ถึงจะแซ่บนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็จะมีกะหล่ำดอกด้วย แซ่บค่ะฮ้อนโดนๆกินเทื่อ อาหารฝรั่งค่ะ กินประจำบ่ได้ค่ะ โดนๆกินเทื่อก็แซ่บอยู่อาหารฝรั่ง แต่ว่าก็สู้อาหารอีสานบ้านเฮาหรืออาหารไทยไม่ได้หรอกค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่เท่าบ้านเราค่ะ อาหารเลิศที่สุด เลิศ อาหารไทยนี่ Thailand only อีหลีค่ะ เลิศ บอกเลย กินมาหลายแล้วอาหารฝรั่ง ก็แล้วแต่คนมักคือว่าล่ะค่ะ บางคนก็มักอาหารต่างประเทศเนาะค่ะ แต่ว่านี่มันเข้าในสายเลือดแล้วค่ะ อาหารไทย คือ the best ค่ะ แซ่บ กินยามใดก็บ่เบื่อ เอาละค่ะ แซ่บนำกัน คิดฮอดบ้านก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ